บูชาพระพุทธสรีระ ลำดับนั้นพวกเจ้ามัลละ ผู้ ครองกรุงกุสินารารับสั่งข้าราชบริพารว่าพนายถ้าอย่างนั้นท่านทั้งหลายจงเตรียมของหอม ระเบียบดอกไม้และเครื่องดนตรีทุกอย่างที่มีในกรุงกุสินาราไว้ให้พร้อม แล้วทรงถือเอาของหอมระเบียบดอกไม้เครื่องดนตรีทุกอย่าง และผ้า500คู่ เสด็จเข้าไปยังสารวันของ พวกเจ้ามัลละ ซึ่งเป็นทางเข้าเมือง ตรงไปยังพระพุทธสรีระแล้ว ทรงสักการะเคารพนบนอบบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ระเบียบดอกไม้และของหอมทรงดาดเพดานผ้า ตกแต่งมณฑล มาลาอาจ ให้วันนั้นหมดไปด้วยกิจกรรมอย่างนี้ต่อมาพวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินาราทรงดำริว่าวันนี้เย็นเกินไปที่จะถวายพระเพลิง พระสรีระของพระผู้มีพระภาคพรุ่งนี้เราจึงค่อยถวายพระเพลิง จากนั้นก็ทรงสักการะเคารพนบนอบบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีระเบียบดอกไม้และของหอม ทรงดาดเพดานผ้า ตกแต่งมณฑลมาลาอาจ ให้เวลาวันที่2วันที่3วันที่4วันที่5วันที่6หมดไป พอถึงวันที่7พวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินาราทรงดำริว่า เราสักการะเคารพนบนอบบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีระเบียบดอกไม้และของหอมจะอัญเชิญพระสรีระไปทางทิศใต้ของเมืองเสร็จแล้วจึงถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาคข้างนอกพระนครทางทิศใต้ ในวันนั้น ประมุขเจ้ามัลละ8องค์ ทรงสนานพระเศียรแล้วทรงพระภูษาใหม่ ด้วยตั้งพระทัยว่าพวกเราจะอัญเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคขึ้น แต่ไม่อาจจะยกขึ้นได้ พวกเจ้ามัลละผู้ครองกรุงกุสินาราจึงตรัสถามท่านพระอนุรุทธะว่า ท่านพระอนุรุทธะอะไรหนอแลเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ประมุขเจ้ามัลละ8องค์นี้ ทรงสงสนานพระเศียรแล้วทรงพระภูษาใหม่ด้วยตั้งพระทัยว่าพวกเราจะอัญเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคขึ้น แต่ไม่อาจจะยกขึ้นได้ ท่านพระอนุรุทธะถวายพระพรว่าวาเสฏฐะทั้งหลาย มหาบพิตรมีพระประสงค์อย่างหนึ่งพวกเทวดามีความประสงค์อีกอย่างหนึ่ง พวกเจ้ามัลละตรัสถามว่าพวกเทวดามีความประสงค์อย่างไรพระคุณเจ้า ท่านพระอนุรุทธะถวายพระพรว่า มหาบพิตร มีพระประสงค์ว่า เราจะสักการะเคารพนบนอบบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาคด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีระเบียบดอกไม้และของหอม จะอัญเชิญพระสรีระไปทางทิศใต้ของเมือง เสร็จแล้วจึงถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาคข้างนอกพระนครทางทิศใต้ แต่พวกเทวดามีความประสงค์ว่าพวกเราจะสักการะเคารพนบนอบบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ระเบียบดอกไม้และของหอมอันเป็นทิพย์ จะอัญเชิญพระสรีระไปทางทิศเหนือของเมือง แล้วอัญเชิญเข้าสู่เมืองทางประตูด้านทิศเหนือ อัญเชิญผ่านใจกลางเมืองแล้วออกทางประตูด้านทิศตะวันออก เสร็จแล้วจึงถวายพระเพลิงพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ที่มกุฏพันธนะเจดีย์ ของพวกเจ้ามัลละ ทางทิศตะวันออกของเมือง พวกเจ้ามัลละ ตรัสว่าขอให้เป็นไปตามความประสงค์ของพวกเทวดาเถิดพระคุณเจ้า ก็ในเวลานั้น ทั่วกรุงกุสินารากระทั่งซอกเรือนท่อน้ำทิ้งและกองขยะดารดาษไปด้วยดอกมณฑารพ อย่างต่ำสูงถึงเข่า พวกเทวดาและพวกเจ้ามัลละพากันสักการะเคารพนบนอบบูชาพระสรีระของพระผู้มีพระภาค ด้วยการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ระเบียบดอกไม้และของหอมทั้งที่เป็นของทิพย์ และที่เป็นของมนุษย์ อัญเชิญพระสรีระไปทางทิศเหนือของเมืองแล้วเข้าสู่เมืองทางประตูด้านทิศเหนืออัญเชิญผ่านใจกลางเมืองไปออกทางประตูด้านทิศตะวันออกเสร็จแล้วจึงประดิษฐานพระสรีระของพระผู้มีพระภาคณ มกุฏพันธนะเจดีย์ของพวกเจ้ามัลละ ทางทิศตะวันออกของเมือง จากนั้นพวกเจ้ามัลละได้ตรัสถามท่านพระอานนท์ดังนี้ว่า พวกข้าพเจ้าจะพึงปฏิบัติต่อพระสรีระของพระตถาคตอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า ท่านพระอานนท์ถวายพระพรว่ามหาบพิตรพึงปฏิบัติต่อพระสรีระของพระตถาคตเหมือนอย่างที่พวกเขาปฏิบัติต่อพระบรมศพของพระเจ้าจักรพรรดินั่นแหละ พวกเจ้ามัลละตรัสถามว่าพวกเขาปฏิบัติต่อพระบรมศพของพระเจ้าจักรพรรดิอย่างไรพระพุทธเจ้าข้า ท่านพระอานนท์ถวายพระพรว่าพวกเขาใช้ผ้าใหม่ห่อพระบรมศพ ของพระเจ้าจักรพรรดิ เสร็จแล้วจึงห่อด้วยสำลีบริสุทธิ์แล้วจึงห่อด้วยผ้าใหม่อีกชั้นหนึ่งทำโดยวิธีนี้จนห่อพระบรมศพของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าและสำลี ได้ 1,000 ชั้น แล้วอัญเชิญพระบรมศพลงในรางเหล็กเต็มด้วยน้ำมัน ใช้รางเหล็กอีกอันหนึ่งครอบแล้ว ทำ จิตกาธานด้วยไม้ของหอม แล้วถวายพระเพลิงพระบรมศพพระเจ้าจักรพรรดิ สร้างพระสถูปของพระเจ้าจักรพรรดิไว้ที่กลางใหญ่สี่แพร่ง พวกท่านพึงปฏิบัติต่อพระสรีระของพระตถาคต เหมือนอย่างที่พวกเขาปฏิบัติต่อพระบรมศพของพระเจ้าจักรพรรดิ พึงสร้างพระสถูป ของพระตถาคต ไว้ที่ทางใหญ่สี่แพร่งชนเหล่าใด จักยกละเบียบดอกไม้ของหอมหรือจุลนะ จะถวายอภิวาทหรือจะ ทำจิตเลื่อมใสในพระสถูปนั้น การกระทำนั้นจะเป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขแก่ชนเหล่านั้นตลอดกาลนาน ลำดับนั้นพวกเจ้ามัลละผู้ ครองกรุงกุสินารารับสั่งข้าราชบริพารว่าท่านทั้งหลายถ้าอย่างนั้นพวกท่านจงเตรียมสำลีบริสุทธิ์ไว้ให้พร้อม จากนั้นทรงใช้ผ้าใหม่ห่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาค เสร็จแล้วจึงห่อด้วยสำลีบริสุทธิ์แล้วจึงห่อด้วยผ้าใหม่อีกชั้นหนึ่งทำโดยวิธีดังนี้จนห่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาคด้วยผ้าและสำลีได้ 1,000 ชั้น แล้วอัญเชิญพระสรีระ ลงในรางเหล็ก เต็มด้วยน้ำมันใช้รางเหล็กอีกอันหนึ่งครอบแล้ว ทำ จิตกาธานด้วยไม้หอมล้วน แล้วอัญเชิญพระสรีระของพระผู้มีพระภาคขึ้นสู่จิตกาธาน